คนนั่น
เออบ่แม่นบ่แม่นเออแบบนี้ต้องว่าเจ็ดพันจะคือบ่แม่นเจ็ดหมื่นอันนี้
นี่อันนี้ ห้าพัน
ตัวนี้เด้ ตัวดำๆอันนี้
เออ
ดีจ้าเบลา เฮามาเบิ่งราคางัวนำเบลาได้นี่ มันเป็นแนวใดปีนี้ ได้ขายตัวจักหมื่นบ่เป็นราคาค่ะ
โอ้ยกูขายหันขายตัวหนึ่งขายพ้นหมื่นหนึ่งตัวหนึ่งอะขายเจ็ดพัน บ่ได้เบ้าเอาบ่หอ
ตัวละหมื่นหนึ่งนี่มันโตใหญ่ค่ะบ่นี่
โอ้ เด็กหลายเด้อสำบักทึกน้อยนั่นแหละ
ไปไปพาไปเบิ่งนี่ พาไปเบิ่งแน่ตัวละหมื่นมันซ้ำใดเดี๋ยวนี้ สิไปเปรียบเทียบราคานี่ มันบ่เป็นราคามันซ้ำใดมันเข้าไปได้อยู่บ่นี่
ก็มันบ่เป็นราคาอีหลาย
มันเข้าไปได้อยู่บ่นี่
มันก็เข้าทั้งเด็กเข้าพักสูงนะ
ที่ว่า อยากรู้จักราคางัวนี่มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
ก็กูขายบักทึกอันนั้นก็ สองหมื่นเก้า
บ่
อัดเครื่องค่ะ
ติ
ให้ลานไปอัดให้ให้อีจอย
โอ้
เด้อ บักบาดมา ทึ่งดูดูไปเอามากินจุดสุดชีวิต
ขายงัวนี่ไผเป็นคนตั้งราคางัวนี่ เจ้านี่บ่ เอิ้นเอาค่ะ
เออ กูนี่แหละกับหมูมี
เจ้าคือขายเป็นซะ
กับหมูมีเห็นแหละ
ติถามกันแล้วบ่ว่าตัวนี้สิขายจักหมื่นบ่
เออ
โอ้
ตัวหนึ่งหัน เศร้า เศร้าสอง
นี่ นี่ซ้ำตัวนี้ขายจักหมื่นนี่ซ้ำตัวนี้นี่
เนี่ย
นี่มาลาดกันนี่ ซ้ำตัวนี้ซ้ำนัวหน่อยนี่ขายจักบาทอันนี้
โอ้มันก็
ฮอดหมื่นอยู่บ่นี่
วางหกหมื่นเจ็ดหมื่นนี่แหละ
มันบ่แม่นเลยตัวน้อยๆอันนี้นี่
เออกูเอาสำนั่นเด้ของกูเขา
มันบ่แม่นมันบ่แม่นเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหรอคือ
เออเจ็ดพันกูบอกผิดหลาย
ว่าผิด เอ้ย มันบ่แม่นเจ็ดหมื่นว่าผิดว่าผิดเข้ามาพี่มาพี่
เจ็ดพันเจ็ดพันกูมันคนนั่นเด้
เออบ่แม่นบ่แม่นเออแบบนี้ต้องว่าเจ็ดพันจะคือบ่แม่นเจ็ดหมื่นอันนี้
นี่อันนี้ ห้าพัน
ตัวนี้เด้ ตัวดำๆอันนี้
เออ
เนี่ยว่าเพื่อนเดียวนี่หาอยากขายอยู่บ่งัวนี่คือหลายแทงงัวนี่
แล้ว ก็จะขายอยู่
โตซ้ำนี่หาขายตัวละเจ็ดพันบ่โตซ้ำนี่ฮะ โอ
อืมมันบ่เป็นราคาหลาย
้มันบ่เป็นราคาบ่
ฮันเดฮะตัวตัวละหมื่นกูขายสำบักบักแดงอยู่ในฮะ บักแดงเป็นตุ่มนั่นแหละ
บ่ เป็นแต่แพงเนาะงัวก็ดีเนาะ เอาลองแรงงัวลาดเลี้ยงธรรมชาติเนาะว่ามีแต่ไอ้มี่ว่าไปเลี้ยง
เออมีแต่บักมีแหละวางหันบักมีมัน ไปหลายก็เมื่อยแล้วกูก็ไป
เจ้านี่ไป
กูไปได้จากมือสองสามมือเดิน
เฮ้ยเจ้าจังคันงัว
กูโดนเจ็บหูนี่แดงเลยเกิดเจ็บหูเกิดเจ็บคอ
เออ
ก็จะขั้นบ่ทันแล้วไปหอดผุนมาแดงมาลายผุน
บ่ อ๋อ
ก็เมื่อยย่างเลยเศร้า เศร้าไป
เฮ้ยจังไปคันงัว
กูไปผู้เดียวกูก็หอดสวนอีตาไก่มึงกูไปครั้งแรกขันยาบ่อึด
ติ
บัดนี้งัวหมูใหญ่ขึ้นมามือหนึ่งสองมือเดิน เกี่ยงทับ
โอ้ขอยย่านเจ้าย่างบ่ทันงัวดอกเดี๋ยวนี้ค่ะ
ก็จะขั้นจักยังแหละมันเล่นความภาคนั่น ที่เขาวนไทยเนาะภาคนาบาฮีฮะ
อืม
ในนั่นกูปีทามเอสเดอร์ว่ากูเบาเอา
อืมอืมอืม
เฮ็ดลูก
เจ้าขายในส่วนมากเจ้าขายตัวขนาดใด
ลูกเถ่าพร
ตัวขนาดน้อยหรือตัวขนาดใหญ่
เนี่ยฮะตัวข้างในฮะไม่เห็นบอก
ซุมข้างในเหรอบ่ตัวแดง
ตัวละหมื่น
ใส่ตัวละหมื่น
งงมีช่วงนั้นเขาก็ให้อยู่หมื่นหนึ่งเพิ่นบ่ขาย
โอ้ตัวแดงๆอะนะคะเหมือนมันนอนอยู่เหรอบ่
เออ เออโอ้ย
โอ้
อีเน่านี่ก็ตั้งเลียด
ขายรุ่นนี้เป็นบ่อันนี้ฮะ ถ้าสิขายฮะ
เออคัน คันรุ่นนี่นี่
คันได้หมื่นหนึ่งละขาย รุ่นนี้ค่ะบ่
เออ
โอ
ทำนี่บอกว่ามึง
้ ใหญ่กว่านี้อยู่จักน้อย
ใหญ่กว่านี้มึงก็เอิ้น
ข่อยก็ยังบ่ได้เคยขายจักเทื่อก็แต่ซื้อจากเจ้าฮะ
ก็หมื่นห้าหมื่นอย่างก็เอาไป
มันหักบ่ได้อ้วนงัวข่อยฮะ
บอกว่าหามันหื้อคือตาย
เอ ออันนี้ตัวเลย
ทำนี่ก็เจ็ดพันแหละแปดพัน
ตัวนี้เจ็ดพันแปดพันเนาะอันนี้เนาะ
เออ
ขายในส่วนมากสิขายงัวน้อยงัวนางแม่นบ่ งัวเทิก
ว่าเบ้าซื่อๆมันใหญ่นี่
อ
ว่าพะโลบักล่อมสับนี่
ืม
เอาแม่ห้าพันกูว่าเดีบักบักเธอขาวนี่ดิ
บ่เราก็สิเอาบ่
บ่
ตีน้อย
เพิ่นว่าเพิ่นให้กูสามพันยังวะ
เออเพิ่นให้สามพัน
กูว่าเว่าลองใจมันซื่อๆคันคันเขา
เอ อเออ
ตั้งตามอนว่าเขากล้าเอาได้เจ้าเสร็จนี่จะลากล้าเอาได้ก็ให้เขาวะ
เนาะ
เนาะมันบอก
เออเขาสิขายเลี้ยงงัวขายเนาะ
เออผมเลี้ยงว่าขาย
งัวบ่ได้อึด งัวตั้งว่าสามสิบพุ่นบ่
บ่ดอกสาวเจ็ดยังวะ
เก้าเจ็ดตัว
อืม
โอ
บ่ได้สำลายของเขายายคำดิ
้ อันนี้ตัวละหมื่นมันลุกอะไรเดี๋ยวนี้
ของใครนะ อันอันอีดำนี่ก็เอ้า ถ้ามึงว่าเป็นราคาเทียบหมื่นก็ได้นี่
อันนี้บ่
เออ
ถ้าเป็นราคาฮะ
เคย ขายมาอยู่
โอ้
แต่ที่เด็กกูขายขายในไร่นี่ดิ
บ่ เดี๋ยวนึกว่าบ่เป็นราคาเนาะ
เออ
อืมมาเบิ่งหอดงัว มาเบิ่งราคางัว ต้องมาถามคุณยายเพราะว่าเราเซียนงัว
ไม่เกี่ยว
ยายแดงบ่เซียนงัวอยากขายงัวตัวเองก็ยังขายบ่เป็นจักสิขายเท่าใด
ก็ว่าล้นเลย
อืม
นั่นเท่านี้
ต้องมาเบิ่งผู้เพิ่นอันเลี้ยงก่อน
คือไม่งาน
อืมปะยายฮ้อนออกไปบัดนี้
บ่เคยขายในเดี๋ยวมันก็ขายไป
โอ้ข่อยมานี่ข่อยมาเลาะเบิ่งเบิ่งเพิ่นเล่นกับคุณยายกันนะเหรอ
เออ
<laughs> มาถามเบิ่งราคางัวเพิ่น
นี่นี่บ่ได้อึดนี่คนจากอันนั้นเขาหันจากได้น้ำกูถึกๆกูบ่ขาย
เออบักดำๆนี่บ่
ดำนี่ก็เพิ่นให้
เขาให้จักมื้อซ้ำนี่ บ่ค่าเขาให้ฮะ
โยตะเก้ากูขายหันสองหมื่นสามเนาะ
บัดนี้เด้
ซุ่มขายไปฮะ
บัดนี้เขาให้เท่าใดนี่
บัดนี้เพิ่นให้ สิบ สิบหกสิบแปด
ให้สิบหกสิบแปด
อืมวางนี่
โอ้พ่อค้าเขาให้ซ้ำนี่เนาะปกติเขาเคยขายสองหมื่นสามตัวซ้ำนี่เนาะ
เออปกติเขาเคยขายสองหมื่นสาม บดเขาเอาไปได้ไทยนะฮะ
บ่
บักทึกสองทึกนะ
ติ
บักหนึ่งหักกันสองหมื่นสองกูรุดให้เขากูเอาสองหมื่นสามนี่ฮะ กูรุดให้เขาสองหมื่นสอง
ติ
บักใหญ่แล้วก็ สองหมื่นห้ายังหาหนึ่งบ่ฮอดสามหมื่น
พ่อค้ามาดุอยู่บ่นี่
เออช่วงหนึ่งก็มาอยู่ คันเฮาเว้าคันเฮาจะขายไทยน้องฮี่เนี่ยพอข้านะ
อืม เขาก็มาเลยติ
นี่ก็ได้นะฮะ
มาหาติ
เออ เขาพูดกับไทยบ้านจังโคกกลาง
อืม
นั่นเด้อนี่
ไม่บ่งัวอยู่ไส
กูบ่ได้สิขายเด้อตัวละอันนั้นจำ
ไม่บ่ได้ใจบ่ได้ขายเลยเนาะ
เออจำเขตกูขาย
ถ้าบ่ได้ถ้าบ่ได้ราคานี่บ่ขาย
เออ
เออใจแข็งไว้ใจแข็งไว้
ไปสิเว่านะเด็กก็เว้า ดอกของเฮา
เนาะ เนาะ
มันบ่ได้กุ้มค่าค่าเฮาเลี้ยงเนาะ
แม่นเลี้ยงตั้งหลายปีเออ
แม่นบ่
เฮาเลี้ยงเมื่อยแท้
เลี้ยงมานี่มันจักปีจนอายุเจ็ดสิบพุ่น
ยังเลี้ยงงัวอยู่เนาะ
มันบ่ได้โต
พุ่นมันเด้ขายอยู่บ่พุ่นมันนี่ ขี่มันนี่
ขายมีคนซื้อหลาย
บ่เอ
มาบอกคนมาเอาไหม
อ บ่ขายเป็นรถบ่หรือขายแนวใด
ขายเป็นรถก็ขาย
เป็นรถไถเขาอีซึกขายเขารถละสามร้อย
อืมรถละสามร้อย
บ่รถไถค่ะบ่
อืม
อ๋อรถไถ
โอ
มันพ้อซื้อได้เนาะ
ขายรถละสามร้อย
อันนั้นได้ซื้อของใครซื้อเขาขาย
คันกูขายเป็นกระสอบแต่หัวปีขายย่องมาเอาหักกระสอบเลย สี่สิบเขากอบเอากูกอบให้บ่ได้
โอ้ เนาะ เขามี
โอ้ยปีนี้ตกปีนี้มาบักมีค่ะเป็น
โอ้ยเป็นแล้วเนาะเฒ่าแล้ว
เป็นขั้นเป็นค่ายบัดนี้กูกา
เกิดตุ่มคันคายนี่
เจ้าฮะ
บักโดนตายเนาะไปเผาคนหาหา
เออ
ไปฉีดยามาอันคลินิกหมอลำกดหายุบ
ก็เจ็บพุงเจ็บคอ
มันเท้ายาไปแบบ ขึ้น
กูสิไหว
สิเฮ็ดได้ไดบัดนี้คือบ่มีลูกจักคน
อืมเห็นได้เลย
เวลาก็บ่อันเวลาก็บ่มีลูก
อยู่ไปแบบนี้
ผัวมีก็บ่มีลูก
บ่ได้
อยู่ไปแบบนี้แหละ
บ่ได้เอาผัวบ่ได้เอาเมีย
มีแต่คนโสด
เอาเมียก็คือว่านี่เมียก็เพิ่นบ่อยากได้มูล
มีแต่คนโสด ไปอยู่แบบนี้แหละ
ตายตายมีแต่คนโสด
เออ ได้นั่น บ่ได้ให้ได้นะ
ยายลาก็โสดยะตามีก็โสดเฮ็ดได้บัดนี้
เมียก็ได้
เจ้าไปเลี้ยงไสปกตินี่
คุณแม่นำหมู่เขาเพิ่นแล้ว
แต่อีจ้อย